แบบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
จำนวนเต็ม การอธิบายระบบของจำนวนเต็มคืออะไร เข้ามาฟังคำอธิบายระบบของจำนวนเต็มกันเลยดีกว่าครับ
จำนวนเต็ม น้องๆคะน้องๆทราบไหมคะว่าจำนวนที่น้องๆได้รู้จักเป็นครั้งแรกคือจำนวนนับหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้องๆคุ้นเคยกัน ซึ่งก็ได้แก่ 1 2 3 4 5 เรื่อยไปนะคะ และจำนวนเต็มบวก 1 เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด ส่วนจำนวนนับอื่นๆน้องๆจะสังเกตได้ว่าเกิดจากการนับเพิ่มทีละ1แต่น้องๆคะการนับนั้นมีทั้งการนับเพิ่มและการนับลด ถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะนับเพิ่มและนับลดกันอย่างไรบ้าง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเลื่อนเมาส์ไปคลิกหัวข้อการนับเพิ่มทีละ1และการนับลดทีละ1ได้เลยนะคะ ลองดูแผนภาพต่อไปนี้นะคะบนเส้นหนึ่งเส้นจะแบ่งเป็นช่องว่างเท่าๆกันตรงกลางเส้นเริ่มต้นด้วยเลข0และทางขวาของเลข0ก็คือเลข1 2 3 4เรียงไปตามลำดับส่วนทางซ้ายเป็นเลขจำนวนลบคือ -1 -2 -3 -4 ไปตามลำดับเช่นกันนะคะ การนับเพิ่มทีละ1โดยจะเริ่มนับไปทางขวาทีละ1เรื่อยๆดังนี้นะคะ0 1 2 3 4 5 6ต่อมาเรามาดูการนับลดทีละ1กันบ้างนะคะ น้องๆเลื่อนเมาส์ไปคลิกในหัวข้อการนับลดทีละ1การนับลดจะนับไปในทางตรงข้ามของการนับเพิ่มคือเราจะนับไปทางซ้ายการนับลดทีละ1จะเริ่มนับลดไปทางซ้ายทีละ1เรื่อยๆดังนี้นะคะ ตรงกลางเส้นเริ่มต้นด้วยเลข0นับไปทางซ้าย -1 -2 -3 -4 -5 -6 น้องๆได้เห็นแผนภาพแสดงการนับเพิ่มและการนับลดไปแล้วนะคะ ซึ่งจากแผนภาพสรุปข้างต้นนี้น้องๆทราบไหมคะว่าจำนวนทั้งหมดเราจะเรียกว่าจำนวนเต็มซึ่งสรุปได้ดังนี้นะคะ จำนวนเต็มนั้นประกอบด้วย 1. จำนวนเต็มบวกหรือเรียกว่าจำนวนนับนั่นเองนะคะได้แก่จำนวน 1 2 3 4 ไปตามลำดับ 2. จำนวนเต็ม0ได้แก่ 0 3. จำนวนเต็มลบได้แก่ -1 -2 -3 -4 -5 ไปตามลำดับ คลิกปุ่มจำนวนเต็มบวก คลิกปุ่มจำนวนเต็ม0และจำนวนเต็มลบ การนับเพิ่มทีละหนึ่งโดยจะเริ่มนับไปทางขวาทีละหนึ่งเรื่อยๆนะคะจำนวนเต็มบวกหรือเรียกว่าจำนวนนับได้แก่จำนวน 1 2 3 ไปตามลำดับ ค่าของศูนย์โดยที่ไม่มีค่าบวกหรือค่าลบและจำนวนเต็มศูนย์ได้แก่0การนับลดทีละหนึ่งจะเริ่มนับลดไปทางซ้ายทีละหนึ่งเรื่อยๆนะคะจำนวนเต็มลบได้แก่-1 -2 -3 -4 -5 ไปตามลำดับ เอาละค่ะน้องๆมาดูการสรุปโครงสร้างของจำนวนเต็มด้วยแผนผังดังนี้นะคะด้านบนสุดของแผนผังคือจำนวนเต็มซึ่งจำนวนเต็มแยกออกได้เป็น3ประเภทคือ จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มทั้ง3ประเภทแยกแสดงได้ในตำแหน่งเฉพาะบนเส้นจำนวนดังนี้นะคะจำนวนเต็มศูนย์คือเลขศูนย์ที่อยู่กลางเส้นจำนวนทางด้านขวาของเลขศูนย์คือจำนวนเต็มบวกประกอบด้วยเลขจำนวนเต็มจาก1ถึง10ทางด้านซ้ายของเลขศูนย์คือจำนวนเต็มลบเริ่มจาก-1ถึง-10จากโครงสร้างนี้น้องๆมาทบทวนกันนะคะว่าจำนวนเต็มแต่ละแบบมีอะไรบ้างเอาละน้องๆมาคลิกพร้อมกันเลยนะคะ คลิกปุ่มจำนวนเต็มลบ คลิกปุ่มจำนวนเต็มศูนย์ และจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบได้แก่จำนวน-1 -2 -3 ไปตามลำดับนะคะ จำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์ได้แก่0จำนวนเต็มบวกได้แก่จำนวน1 2 3ไปตามลำดับนะคะ แบบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1
น้องๆมาดูกันนะครับว่าระบบจำนวนเต็มมีข้อสังเกตอะไรบ้าง
ข้อสังเกต น้องๆคะเรื่องของจำนวนเต็มมีข้อสังเกตหลายข้อที่น่าสนใจดังนี้นะคะ 1. จำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 1 และจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดไม่สามารถระบุได้ตามตำแหน่งที่แสดงในเส้นจำนวนนะคะ คลิกปุ่มถัดไป 2. จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดคือ -1 และจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุดไม่สามารถระบุได้ตามตำแหน่งที่แสดงในเส้นจำนวนนะคะ คลิกปุ่มถัดไป 3. จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบมีมากมายนับไม่ถ้วนตามตำแหน่งที่แสดงในเส้นจำนวนนะคะ คลิกปุ่มถัดไป 4. ข้อสังเกตในการเขียนเส้นจำนวนจะมีการเขียนลูกศรทั้งสองข้างที่ปลายเส้นจำนวนเพื่อแสดงว่ายังมีจำนวนอื่นๆที่มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนที่แสดงไว้ 5. ในทางคณิตศาสตร์เราถือว่าจำนวน 0 ไม่ใช่จำนวนนับเช่นเราไม่นิยมพูดว่ามีปากกาอยู่ศูนย์ด้ามแต่เราจะนิยมพูดว่าไม่มีปากกานะคะ คลิกปุ่มถัดไป 6. จำนวน 0 ไม่ได้แทนความไม่มีเสมอไปนะคะเช่นอุณหภูมิของน้ำแข็งเป็น0องศาเซลเซียสไม่ได้หมายความว่าน้ำแข็งไม่มีอุณหภูมินะคะแต่หมายความว่าน้ำแข็งมีความเย็นที่ระดับ0องศาเซลเซียส แบบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1
น้องๆครับเราก็เรียนเรื่องจำนวนเต็มไปพอสมควรแล้ว ตามกันมาเลยครับน้องๆมาลองทำตัวอย่างกัน
ตัวอย่างที่ 1 แสดงการเขียนจำนวน 4 จำนวนต่อจาก 4 โดยลดลงทีละ 3 น้องๆจำโครงสร้างในเส้นจำนวนได้ใช่ไหมคะประกอบด้วยเลข 0 กลางเส้น ต่อด้วยจำนวนเต็มบวกด้านขวาของเลข 0 และจำนวนเต็มลบทางด้านซ้ายของเลข 0 ในตัวอย่างนี้เป็นการเขียนจำนวน 4 จำนวนต่อจาก 4 ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นที่เลข 4 นะคะโดยนับลดลงทีละ 3 คือ 1 จาก 1 นับลดไป 3 คือ -2 จาก -2 นับลดไป 3 คือ -5 จาก -5 นับลดไป 3 คือ -8 ดังนั้นจำนวน 4 จำนวนที่ได้จากการนับลดจากเลข 4 ไปทีละ 3 ได้แก่จำนวน 1 -2 -5 -8 ไปตามลำดับนะคะ คลิกปุ่มถัดไป แบบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1